ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา พี่ครับ ช่วยผมด้วย
ครับผม
เป็นเรื่องราวของใครครับเรื่องนี้คุณตอง
เป็นต้องบอกว่าเป็นเรื่องราว ของตัวเองเลย
อืม
ที่เพิ่งเจอมาหมาดๆเลยครับ
โอ้ยประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
อ่า
คือผมจะเกริ่นแบบนี้ก่อนว่าคือในตอนแรกอะผมอะเตรียมเรื่องอื่นอะมาเล่ากับพี่เป้
ครับ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นแผลสดคือมันเกิดขึ้นเมื่อคืนก่อน ผมบอกอย่างนี้เลย
โอ้ย
ใช่ก็เลยคิดว่าเอาแผลสดนี่แหละเอามาเล่าให้ฟังดีกว่า
เพิ่งเมื่อคืน เออ เอออยากฟังฮะ
ครับ คือเหตุการณ์เนี้ยครับจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันเป็นคืนวันอังคารที่ผ่านมา
อืม
คือผมก็ใช้ชีวิตปกติเข้านอนปกติเลยครับจนช่วงประมาณตี 4
ครับ
ผมตื่นขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศมันร้อน
อืม
ปรากฏว่าห้องพักที่ผมอยู่อะครับไฟมันดับ
อืม
ไฟมันดับทั้งแถบเลย แต่ด้วยความที่มันเหมือนมีพายุเข้าอะครับช่วงนั้นก็เลยคิดว่า พวกระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันมีปัญหา
อา
ก็เลยเปิดประตูออกไปดูก็คือห้องทั้งแถบอะครับห้องเช่าทั้งแถบเนี่ย ก็คือมืดสนิทเลย
ครับ
ก็คิดว่าอ่ะไฟก็คงดับทั้งเส้นแหละ ในใจก็คิดว่าก็คงแก้ปัญหาไม่นานหรอก
เออๆครับ
ก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวไฟก็มาแต่ปรากฏว่าจนกระทั่งเช้าครับไฟก็ยังไม่มาจน9
อืม
โมง
อื้อฮือ
ไฟก็ยังไม่มาแล้วด้วยความที่ผมอ่ะต้องทำงานพวก AutoCAD อะไรพวกเนี้ยครับส่งลูกค้า
โอ้โฮเดือดร้อนเลยแหละ
ผมก็เลย โทรหาเพื่อน
ครับ
คนหนึ่งเพื่อนผมมาชื่อโจบอกเฮ้ยโจ มีเรื่องรบกวนว่ะก็พอดีที่ห้องมันไฟดับอะแล้วมีงานส่งลูกค้า
อืม
อยู่บ้านไหมวะขอเข้าไปยืมสถานที่หน่อยดี
ครับ
ด้วยความที่ โจครับมันเป็นคนที่สายงานเดียวกันมันก็โอเคเฮ้ยเข้ามาได้เลย ผมก็เตรียมของเลยไปบ้านเพื่อนเลย พอไปถึงบ้านโจเนี่ยผมก็เตรียมงานออกมาทำเลยครับเพราะว่าบ้านโจเนี่ยผมมาบ่อยก็คุ้นเคยกับสถานที่อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็นั่งทำงานไปอยู่ชั้นล่างก็ทำปกติเลยครับ
อืม
จนช่วงสักประมาณบ่าย 2โจก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวอยู่บ้านคนเดียวก่อนนะอย่าเพิ่งรีบกลับ เดี๋ยวออกไปทำธุระ ที่วัดแป๊บนึง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปรับแฟนมากินข้าวมากินอะไรด้วยอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อน
อืม
ผมก็โอเค พอโจออกไปได้ไม่นานครับก็มีป้าคนหนึ่ง มายืนอยู่ที่หน้าบ้าน
อา
แล้วก็ตะโกนเรียกโจโจลูกเอ้ยโจ
อืม
ผมก็เปิดประตูเลื่อนหน้าบ้านโจออกไปดูก็เห็นเป็นป้าคนหนึ่งอะครับ
ครับ
เขายืนอยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็ชะโงกหน้ามองเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยครับ ผมก็พูดกับไปว่าไอ้โจไม่อยู่บ้านครับป้าเดี๋ยวโจกลับมาป้ามีอะไรไหมครับ
ครับ
ป้าก็บอกว่าป้าจะให้โจไปดูน้ำให้ป้าหน่อย น้ำบ้านป้ามันไม่ไหล
เออ
ผมก็คิดว่าป้ากับโจเนี่ยเขารู้จักกัน
ครับ
เพราะว่าป้าเขามาตะโกนเรียกโจเอ้ยลูกเจอเอ้ยลูกอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็อ่ะไม่เป็นไรครับป้าเดี๋ยวผมไปดูให้ กว่าโจจะกลับมาก็คงอีกสักพักอะครับ
ครับ
ป้าอยู่บ้านหลังไหนครับ ป้าเขาก็ชี้เข้าไปบ้านป้าจะอยู่ถัดจากโจไปอีกสักประมาณ3 หลัง ด้วยความที่ผมอะก็มีความรู้เรื่องช่างอยู่แล้วพวกอุปกรณ์ช่างเครื่องมือช่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในกล่องเครื่องมือช่างท้ายรถอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยถือกล่องเครื่องมือช่างอะครับเดินไปที่บ้านป้า
อา
ตอนนั้นอะผมก็เดินเข้าไปในบ้านปกติคือมันเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ผมก็เดินไปเข้าไปดูปั๊มที่มันอยู่หลังบ้านปั๊มก็ใช้งานปกติผมก็เลยลอง
อืม
เปิดน้ำเช็คด้านนอกครับ รอบๆบ้านน้ำก็ไหลปกติ
อาๆ
ตอนนั้นผมก็ถามหันไปถามป้าครับ น้ำมันไม่ไหลแบบไหนอะป้า
อืม
ป้าเขาก็ชี้ขึ้นไปบนชั้นสองแต่ป้าเขาไม่ได้พูดนะครับ ผมก็คิดว่าอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นตรงห้องน้ำชั้นสองที่น้ำมันไม่ไหล
ครับ
ผมก็ขออนุญาตนะครับงั้นผมจะขอขึ้นไปดูนะ
อาๆ
ป้าเขาก็พยักหน้าผมก็ขึ้นไปเช็คดูปรากฏว่า ห้องน้ำด้านบนอะ น้ำมันไหลเบามาก
ครับ
แต่ปั๊มด้านล่างก็ทำงานปกตินะก็เลยต้องมาเช็คดูว่าตรงปั๊มมันมีปัญหาอะไรไหม
อืม
ไหลน้ำดีหรือเปล่ามีรั่วตรงไหนไหม
ครับ
คือตลอดเวลาที่ผมเช็คตรงไหนเนี่ยป้าเขาก็จะเดินตามผมอยู่ตลอดเวลา
อืม
ผมก็บอกป้าว่าป้าไปนั่งรอก็ได้ครับเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมาบอก ป้าก็พยักหน้า
ครับ
ผมก็เดินลงจากชั้นสองเพื่อมาเช็คปั๊มด้านล่างอะครับตอนเดินลงมาก็ได้ยินเสียงป้าเปิดประตูห้องแล้วก็ปิดประตูห้องอยู่ที่ชั้นสอง
อาๆ
แล้วก็คิดว่า ป้าเขาคงเข้าไปรอในห้องแหละ
อืม
เราก็ไม่ได้อะไรตอนนั้นก็ ลองมาไล่อากาศเช็คฟุตวาล์วว่ามีการตันไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ลองแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อน ในตอนนั้นนะอ่ะเรารู้ละสาเหตุที่ทำให้น้ำมันไม่ไหลเนี่ยเพราะว่ามันมีอาการตันอะไรพวกนี้อยู่
ครับ
ก็เลยจัดการปัญหาอะไรแก้ปัญหาอะไรไป พอแก้ปัญหาเสร็จปุ๊บอะครับผมก็ต้องไปเทสน้ำตรงชั้นสองข้างบน
อา
พอเดินขึ้นไปอะครับกำลังก้าวขึ้นบันไดอยู่ๆไฟตรงเถินทางโดนดับพรึบ
ครับ เออๆ
ผมก็นึกในใจ แก้ปัญหาน้ำเสร็จปัญหาไฟดับต่อเลยเหรอวะ
<chuckles> เออๆ
แต่ไม่เป็นไรอ่ะส่องไฟฉายในมือถือนำทางก่อน
อา
ผมก็ขึ้นไปถึงห้องน้ำเปิดประตูห้องน้ำแล้วก็ลองเปิดฝักบัวเปิดตรงอ่างล้างหน้าดู
อืม
ระหว่างนั้นนะครับได้ยินเสียงเปิดประตูมาครับแอดออกมา
เออๆ
ความรู้สึกผมอะครับมันเหมือนมีคนอะมายืนอยู่ข้างหลังเรา ผมก็พูดว่าป้าเสร็จแล้วนะครับน้ำไหลเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
เพราะผมคิดว่าป้าเปิดประตูออกมาดูเรา
อืม
แต่ผมยังไม่ได้หันไปดูนะ แต่พอจังหวะผมหันกลับไปปุ๊บทุกอย่างเงียบสนิทไม่มีป้ายืนอยู่ตรงนั้น
อา
ก็เลยคิดว่าป้าคงเปิดประตูมาดูเฉยๆไม่ได้อะไรไม่ได้เดินออกมา
ครับ
ผมก็ไม่เป็นไร จังหวะผมทำอะไรเสร็จปิดห้องน้ำเสร็จปุ๊บกำลังจะก้าวลงบันไดมาครับก็ได้ยินเสียงป้าลอยมาจากในห้องว่า ป้าไม่มีตังค์ให้หนูหรอกนะ
อืม
ผมก็พูดไปว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ เพราะด้วยความที่เราคิดว่ามันเป็นเพื่อนบ้านของไอ้โจเนาะ
อืมครับ
ทำอะไรให้นิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอก อีกอย่างเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะด้วยครับ
ครับ
ก็ถือว่าเพื่อนบ้านกันช่วยกันละกัน
อา
ช่วงระหว่างก้าวลงมาครับจนถึงขั้นที่มันเป็นชานพักอะครับ
อา
ป้าก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ชะโงกแค่หัวนะชะโงกแค่หัวออกมาจากห้องครับแล้วก็มาดูผม แล้วก็ยิ้มให้ผมก็ยิ้มตอบกลับไป
ครับ
แล้วก็พูดว่างั้นผมกลับแล้วนะครับแต่ป้าเขาไม่ได้พูดอะไรนะ
อืม
ผมก็ยังนึกในใจนะครับว่าตอนนั้นอะป้าเขาก็แปลกๆดีเนาะ
อืม
ผมก็หันกลับเดินลงบันไดมา จังหวะนั้นมันมีเสียงประตูเลื่อนหน้าบ้านถูกเปิดออกอะครับ
อืม
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมมาก้าวลงบันไดขั้นสุดท้ายพอดี
ครับ
ผมเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตู หน้าบ้านเข้ามา ถือของถือกรอบรูปเข้ามาครับ
เออเออ
พอเห็นผมปุ๊บผู้หญิงคนนั้นกรี๊ดลั่นบ้านเลย
ทำไมอะ
ของที่ถือมาพวกกรอบลงกรอบรูปอะไรพวกเนี้ย ตกแตกหมดแล้วก็วิ่งออกไปนอกบ้าน
เออ
สิ่งที่ผมได้ยินตอนนั้นก็คือผู้หญิงคนนี้ไปตะโกนอยู่หน้าบ้านบอกว่า ช่วยด้วยโจรเข้าบ้าน
อ๋อคือเขาไม่รู้จักเราเขาไม่รู้จักเรา
ผมก็อ้าว ใช่ใช่ใช่
เออเออ
ผมก็คิดว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดกันแล้วผมก็เลยตามออกไปแต่ผู้หญิงคนนี้คือแบบเขาคิดว่าผมอะเป็นโจรจริงๆแล้วแป๊บนึงอะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งถือดาบปลายตัดมาเลยครับ
อืมอืม <chuckles> ครับ โอ้ยเออ
ผู้ชายคนนั้นก็คือ ไอ้โจเพื่อนผม
เออ
ผมได้ยินมันตะโกนมาแต่ไกลเลยบอกไหนไหนโจรอยู่ไหน
<chuckles>
พอผมเดินออกมาถึงหน้าบ้านเสร็จปุ๊บไอ้โจตะโกนหาผมเลยเฮ้ยตองมึงเข้ามาบ้านเขาทำไมเนี่ย
อืม เออ
น้องผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งไปหลบอยู่ข้างหลังโจครับ
ครับ
ผมก็เลยแบบพูดว่าเฮ้ยเข้าใจผิดแล้ว
เออ
ป้าเขามาตามให้มาดูน้ำเขาไปเรียกมึงอยู่หน้าบ้านแล้วมึงไม่อยู่
เออ
เขาบอกว่าน้ำมันไม่ไหลให้มาทำน้ำให้
ครับ
เออกูเห็นเป็นเพื่อนบ้านมึงไงกูก็เลยมาดูให้นี่ไงไม่เชื่อมึงถามป้าดิป้าอยู่ข้างบนน่ะ
อืม ครับ
คืออย่างน้อยอ่ะ เราบริสุทธิ์ใจอ่ะแล้วเรามีพยานยืนยันว่าเรามาทำที่บ้านเขาให้จริงๆอ่ะ
ใช่ เออ
ตอนนั้นก็คนที่อยู่ในซอยบ้านเขาก็ออกเริ่มออกมาดูอะครับ
โอ้โฮเออ
ผมก็เลยแบบเอ้ยใจเย็นๆก่อนไปถามป้าก่อนไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีเลย
ครับ
ครับแล้วน้องผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆหลังโจครับอยู่ๆก็พูดว่า แล้วคุณเข้ามาบ้านได้ยังไงอ่ะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าป้าเปิดให้ไงครับ
ครับ
น้องก็สวนมาบอกว่าแต่ในบ้านไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ
อ้าว
ผมก็บอกว่ามีสิครับป้าเขาอยู่ข้างบนเลย เมื่อกี้ผมยังคุยกับป้าอยู่เลยก่อนลงมา
ครับ
ไอ้โจก็ช่วยพูดอีกเสียงหนึ่งว่าแต่มันไม่มีคนอยู่จริงๆไอ้ตอง
อ้าว
ผมก็เถียงคอเป็นเอ็นเลยไม่มีคนอยู่อะไรวะโจ
เออ
โจก็เลยพูดว่าเอางี้มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเข้าไปคุยกันดีๆก่อน แล้วมันก็หันไปบอกน้องผู้หญิงที่ยืนข้างหลังมันนะครับบอกว่าอันเนี้ยเพื่อนพี่เองไม่มีอะไรหรอกลองมาคุยกันดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมครับ เออ
แล้วน้องผู้หญิงนะครับก็หันมามองหน้าผมแล้วก็ค่อยๆพูดว่า พี่มาทำบ้านทำน้ำที่บ้านให้หนูจริงๆหรอ
อืม
ผมก็บอกว่าใช่ดิ ก็ลองถามป้าข้างบนดูดิป้าไปตามมาเนี่ยคือด้วยความที่ตอนนั้นนะเราแบบ
อืม
โหอะไรคนทำดีมาบอกว่าเราเป็นโจรอีกก็แบบ
เออๆๆใช่
หัวเสียครับ น้องผู้หญิงก็บอกว่าอ่ะงั้นรอแป๊บนึงนะคะ
ครับ
พวกผมก็รออยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน แล้วน้องก็ไปเก็บของที่ทำแตกกว่าเศษกระจกจากกรอบรูปตอนนั้นน่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่าอาการลักษณะของน้องผู้หญิงคนเนี้ยเปลี่ยนไป เพราะว่าจากตอนแรกที่รู้สึกว่าน้องผู้หญิงคนเนี้ยกลัวผมเนี่ย
ครับ
น้องเขาเหมือนเริ่มเงียบๆนิ่งๆเศร้าๆคือผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
สักแป๊บหนึ่งน้องเขาก็เดินถือกรอบรูปออกมา แต่ในลักษณะที่เอาแนบข้างตัวไว้ครับ
ครับ
แล้วเขาก็ถามผมว่า ป้าที่พี่บอกอะครับป้าที่พี่บอกอะค่ะที่ให้มาทำนาบ้านหนูว่าหน้าตาเป็นยังไง
เออๆ เออ
ผมก็บอกหน้าตาไปครับว่าประมาณนี้ประมาณนี้แต่มันมีจุดสังเกตจุดหนึ่งคือป้าแกจะมีไฝตรงแก้ม
อืม ครับ
น้องเขาได้ยินคำว่ามีไฝตรงแก้มเสร็จปุ๊บน้องเขาร้องไห้เลย
เออ
ผมก็เลยบอกผมก็เลยถามน้องเขาบอกเป็นอะไรอะ น้องก็เลยหันรูป ที่น้องเขาถือมาครับให้ผมดูแล้วบอกใช่ป้าคนนี้ไหมคะ
อุ๊ย เออ อา
ในรูปที่น้องเขาหันมาครับมันเป็นรูปที่เอาไว้ตั้งสำหรับงานศพอะครับ
โอ้โฮหมายถึงที่กรอบ
มันจะมีคำว่า
มันแตกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อุ๊ย
มันจะมีคำว่าชาตะมรณะอยู่ใต้รูป น้องเล่าให้ฟังว่าคนเนี้ยเป็นแม่เขา คือปกติอะแม่ของน้องเขาเนี่ยก็อยู่ที่บ้านนี้แหละแต่เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย
เออ
แม่เขาครับช่วงกำลังขี่รถจักรยานรถจักรยานยนต์เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปตลาดก็เจอคนฝ่าไฟแดงมาชนแม่น้องเขาเสียชีวิต
โอ้โฮ เออ
คือน้องบอกว่าวันนี้ก็เพิ่งไปเผาศพแม่เขาไป
อื้อฮือ
ก็เลยเอารูปเนี่ยกลับมาจำมาไว้ที่บ้าน
อืมครับ
ผมก็เลยหันไปมองหน้าโจโจก็พยักหน้าแล้วก็แบบอันนี้เรื่องจริง
โอ้โฮ
โจมันพูดแต่ว่าโจเองเนี่ยก็รู้จักกับแม่ของน้องคนนี้
เออ
คือก่อนหน้านี้ครับก่อนที่แม่ของน้องเขาจะเสียเนี่ย เขาก็มาตามโจเนี่ยให้มาช่วยทำปั๊มน้ำให้เหมือนกันก็คือบอกว่าน้ำไม่ไหลเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กันสองคนแม่ลูกกับลูกสาวเขา
อืม ครับ
มันไม่มีใครทำให้ครับ มันไม่มีใครทำเป็น
โอ้โฮ
แต่แม่ของ น้องเขาเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปตามโจครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอออกไปตลาดก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเรียก แต่ก็ประสบเหตุก่อนโจบอกว่าที่กูออกไปตอนบ่ายสองเนี่ยก็ไปงานศพไปเผาแม่น้องเขามาเนี่ย
อื้อฮือ โอ้โฮ
พอโจเล่าจบปุ๊บผมขนลุกทั้งตัวเลยคือความขนลุกของผมที่เกิดขึ้นณวันนั้นนะครับมันไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความกลัวนะ
เออ ครับ
มันเกิดขึ้นเพราะว่า คือป้าเขาก็ไม่ได้มาหลอกอะไรผมอะเนาะแต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกอะเพราะว่ามันรู้สึกว่าแม่ที่เขาจากไปแล้วอะ
ใช่
ยังห่วงแม้กระทั่งลูกสาวว่าจะอยู่ยังไงดวงจิตก็ยังผูก
อืม
จิตแต่ว่าลูกสาวเขาอะ กลัวแต่แบบ ไม่มีใครมาทำอะไรให้อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
หลังจากพูดคุยกันไปสักแป๊บนึงปรับความเข้าใจกันน้องเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร ตอนนั้นน่ะน้องเขาก็จะยื่นเงินให้ผมนะสำหรับค่ามาซ่อมปั๊มน้ำให้ด้วย
เออ
แต่ว่าผมก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าทำบุญให้ป้าเขาไปละกัน
ครับ อือฮึ
สักพักใหญ่ๆครับก็ชวนกันกลับมาที่บ้านของโจ ในตอนนั้นผมก็ไม่ได้รอกินข้าวเย็นที่บ้านของโจนะครับเลยขอตัวกลับมาก่อน
ครับ
ตอนนั้นก็สักประมาณ 2 ทุ่ม ตอนผมขับกลับมาครับตามปกติของผมอะก็คือขับรถออกมาแต่ยังไม่พ้นหน้าหมู่บ้านโจเลย
อืม
รู้สึกว่ายางรถอะมันรั่ว
ครับ
ผมก็เลย โทรไปถามโจบอกว่าเฮ้ยโจไอ้แถวบ้านยังมีร้านปะยางรถปะวะ
อืม
มันก็บอกว่าเฮ้ยป่านนี้แล้วมันไม่น่าจะมีแล้วแหละปิดหมดแล้วทำไมวะยางรั่วเหรอ ผมก็บอกเออ มันก็ชวนผมนอนที่บ้าน
อืมอืม
แล้วคืนนั้นมันก็ชวนผมนอนที่บ้านแต่ด้วยความที่ผมอะ กลัวว่าผมอะจะเจอป้ากลัวว่าป้าเขาจะมาขอบคุณผม
<chuckles> เออ
ผมก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไร มันก็เลยถามมาว่าอ่ะไม่เป็นไรแล้วมึงจะกลับยังไง
ครับ
ให้กูไปส่งไหมหรือจะเอามอไซค์กลับ ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวกูยืมมอไซค์ก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะถ้าร้านปะยางเปิดเดี๋ยวกูกลับมาเอารถไปปะยาง
เออ อืมๆ
มันก็โอเค
ครับ
ผมก็ย้อนกลับ ขับรถกลับไปเอามอไซค์ที่บ้านไอ้โจกลับอะครับ
อืม
ช่วงระหว่างทางที่กลับบ้านเนี่ย มันจะต้องขี่บนถนนหลวงเส้นหนึ่งมันเป็นเส้น36
ครับ
มันเป็นเส้นที่ออกมาจากมอเตอร์เวย์อะครับจะวิ่งเข้าในเมือง
อา
ซึ่งถนนเส้นนี้มันเป็นเหมือนที่เป็นทางขึ้นเขาลงเขาครับมันก็จะเป็นทางขึ้นแล้วก็ทางลงมันจะเป็นทางลาดชันค่อนข้างเยอะ
เออ
ซึ่งตามปกติของถนนเส้นนี้คือรถมันจะวิ่งแบบใช้ความเร็วค่อนข้างสูงไปละ
ๆครับ
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของไอ้โจเนี่ยบนไหล่ทางปกติเลย
อืม
แต่ก่อนที่จะถึงทางแยกเข้าบ้านผมครับสักประมาณ2 กิโล บนไหล่ทางอะครับมันมีคนคอยโบกรถเหมือน โบกเป็นไฟฉายให้เบี่ยงรถออกครับเหมือนประมาณว่ารถเสีย
เออ
ผมเห็นสัญญาณก็ค่อยๆชะลอรถ
ๆครับ
พอขี่มาถึงตรงจุดที่มีคนโบกอะครับก็เห็นรถกระบะคันหนึ่ง จอดเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเอาไว้อยู่
ครับ
ในตอนนั้นนะครับผมก็คิดว่ารถก็คงเสียปกติแหละด้วยความที่เรามีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นิดหน่อย
อืม
ก็เลยจอดถามดูว่าเฮ้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ซึ่งในตอนที่จอดถามครับก็คือจอดอยู่ตรงคนที่โบกไฟฉายอยู่ที่อยู่ท้ายรถนะครับ
ครับ
คนที่โบกไฟก็บอกว่าอ๋อรถไม่ได้เป็นไรน้องแต่รถมันชนมอไซค์ ผมก็
อืม
ตกใจแล้วก็ถามต่อไปว่าแล้วมีใครเป็นอะไรมากไหมครับแจ้งกู้ภัยหรือยัง พี่คนนั้นเขาบอกว่าแจ้งแล้วแต่พี่ว่าไม่น่ารอดหรอก
โอ้โฮ
ผมก็เลยตั้งใจว่าอ่ะเดี๋ยวช่วยพี่เขาโบกรถอีกแรงแล้วกันเพื่อรอกู้ภัยเพราะว่า
ครับ
ในตัวจังหวัดเนี้ยเราก็เป็นอาสาอยู่ด้วย
อืม
มาถึงในความตั้งใจของผมอะก็คือตั้งใจว่าจะเอารถไปจอดด้านหน้ารถกระบะเพื่อที่จะเดินย้อนกลับมาครับ
ครับ
ช่วยพี่เขาโบกรถ แต่พอเลื่อนมอไซค์ไปด้านหน้ารถกระบะครับ
อา
คือด้านหน้ารถอะสภาพแบบ เละคือฝากระโปรงอะยุบมาถึงหม้อน้ำด้านในมาถึงเครื่องอะครับ
อืม ครับ
สภาพหน้ารถแบบพังเลย คือไม่น่าจะขับต่อได้ละถัดไปหน่อยก็จะเห็นเป็นมอไซค์
เออ
สภาพพังไม่ต่างกัน จากมอไซค์อะครับปกติอะ มันเหมือนมอไซค์ที่โดนย่อส่วนนะครับ
โอ้โฮ
คือความแรงของการชนอะก็คือเครื่องหลุดหายไปไหนไม่รู้ว่า
ยูบ โอ้โฮโอ้โฮ
คือมองไม่รู้เลยว่ามอไซค์คันนี้เป็นรุ่นอะไร
อืมแรงมาก
แล้วก็จะมีเศษชิ้นส่วนของมอไซค์ครับกระจายอยู่เต็มทางเลย
ครับ
เลยมอไซค์ก็จะมีคนยืนเกาะกลุ่มกันอยู่3-4คนบริเวณข้างทางแล้วก็จะมีรถยนต์จอดเลยกันไปอยู่หลายคันอยู่
อืม
ตรงนั้นนะครับมันก็จะเป็นปั๊มแก๊ส แต่ว่าปั๊มแก๊สเนี่ยมันจะปิดให้บริการไปแล้วมันก็จะเหมือนเป็นปั๊มร้างอะครับ
ครับ
ผมก็ ตั้งใจขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดได้ตรงทางที่เข้าปั๊มอะครับ
อืม
ระหว่างที่กำลังจะจอดรถนะครับกำลังจะเอาขาค้ำลง สายตาผมเหลือบไปเห็นร่างผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างทางใส่ชุดโรงงานสภาพคือ
อา อา
ตัวเนี่ยนอนคว่ำลงไปกับพงหญ้า
ครับ
แต่หน้าครับหันมาด้านหลังสภาพใบหน้าเนี่ยเละเลย
โอ๊ย
เหมือนสภาพแบบที่ขูดกับถนนนะครับที่ผมเห็นเนี่ยเพราะว่าระหว่างที่ผมเลี้ยวเข้าไปจอดเนี่ยแสงไฟจากหน้ามอไซค์ครับมันไปส่องให้เห็นพอดี
เออ ครับ
คือบอกตรงๆเลยว่าสภาพเนี่ยไม่รอด 100% เพราะสภาพคือแบบคอหักมือหมุนได้รอบแน่นอน
อื
อย่างที่พี่คนที่เขาโบกไฟฉายเขาบอกครับพี่ว่าไม่รอดเนี่ยผมรู้แล้วว่าทำไม
ม ครับ
ช่วงระหว่างที่ผมกำลังเอาขาค้ำลงนะครับในตอนที่ผมเห็นร่างนั้นน่ะ ผมเห็นมีคนยืนอยู่ข้างๆร่างที่นอนคว่ำอยู่อีกคนหนึ่ง
อา
นึกถึงสายตาคนเราอะครับพี่เบ้เวลามองต่ำอะแล้วค่อยๆช้อนสายตาขึ้นมา
เออ
มันจะเห็นเป็นกางเกงเดียวกันกับคนที่นอนคว่ำอยู่ ใส่เสื้อเหมือนกับคนที่นอนคว่ำอยู่แล้วใบหน้าก็เละเหมือนกับคนที่นอนคว่ำอยู่
โอ๊ย อื้อฮือ
ช่วงจังหวะที่ผมเห็นหน้าคนนั้นน่ะ ตอนนั้นคงใช้คำว่าคนไม่ได้ละเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าไอ้คนที่ยืนอยู่ข้างๆนั้นน่ะมันไม่ใช่คน
ครับ
แต่เหมือน คนที่แบบตามองตาซ้ายตาก็ต้องมองกันนะครับ
เออ
คือเหมือนเขารู้ว่าเราเห็นน่ะเขาก็ต้องมองผมแล้วก็พูดออกมาเบาๆว่า
เออ
พี่ เอาผมเข้าร่างหน่อยผมยังไม่อยากตาย
เออ โอ้โฮ
แต่ผมกำลังเอาขาค้ำลงอ่ะพี่เป้ผม
เออ
ไม่ตอบทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
ครับ
จากที่กำลังจะไปช่วยเขาโบกรถนะครับผมหันหัวรถบิดรถกลับบ้านเลย
ครับ อ้าวไปเลยเหรอ
โอ้ไม่อยู่อ่ะพี่
<chuckles>
<laughs> แต่ความรู้สึกของผมอ่ะ
เออ
คือผมไม่ได้กลับมาคนเดียว
เออครับ
ผมยังได้ยินเสียงคำว่าพี่พี่เห็นผมใช่ไหมพ
เออี่
ช่วยผมหน่อย
โอ้โฮ
ผมอยากกลับบ้านไปหาลูก
เออ
ตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่าผมใช้ความเร็วเท่าไหร่นะในการขี่กลับมาแต่พอผมถึงห้องปุ๊บผมรีบไขประตูห้อง
ครับ อื้อฮือ
เข้าห้องเลยของอะไรที่อยู่ตรงตะกร้าหน้ารถเนี่ยปล่อยมันไว้ก่อนเลย
ครับ
ตอนนั้นอ่ะผมเข้าห้องปุ๊บเสียงก็ยังดงคงก้องอยู่เหมือนเดิมเหมือนมันเหมือนเป็นคำอ้อนวอนนะครับ
อื้อฮือครับ
มันเหมือนเป็นเสียงร้องไห้แล้วก็พูดว่าพี่ช่วยผมด้วย ผมอยากกลับบ้านไปหาลูกผมรู้ว่าพี่เห็นผม
อื้อฮือ
แล้วยังคงดังแบบนี้ไปเรื่อยๆที่โดยปกติเนี่ยถ้าผมอยู่ห้องแล้วผมได้ยินเสียงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เสียงอะไรที่มันไม่พึงประสงค์อะครับพี่เป้ผมก็จะต้องเปิดเพลงเปิดทีวีให้มันกลบเสียงอะไรพวกเนี้ย
ครับ เออ
แต่ความซวยของผมคือ
ไฟดับ
จำได้ใช่ไหมครับว่าห้องผมอะไฟดับตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้จำได้
มารู้เหตุผลอีกทีหนึ่งที่มันดับเนี่ยเพราะว่ามันมีคนมาลักตัดสายไฟเมนที่เข้าห้องนะครับ
โอ้โฮ แสบมาก
จากหน้าถนนไล่ยาวมาเลย
เออๆ
แล้วที่เพิ่งมารู้กันตอนช่วง6 โมงเย็น ตอนแรกอะครับคิดว่าเขามาทำไฟกันคือแบบ เอ้ยไฟมันจะดับอะไรถึง5 โมงครึ่งมันก็ยังไม่ติดแล้วเจ้าของเขาอะเพิ่งจะกลับมา
อืม ครับ
จากที่ทำงานนะครับก็เลยมาตรวจสอบกัน มันเลยทำให้ช่วงเวลานั้นอ่ะผมไม่สามารถเปิดอะไรได้เลย ไฟในห้องก็ไม่ติด
อืม
ตอนนั้นผมโดดขึ้นเตียง เปิดบทสวดในมือถือครับบทสวดที่เป็นแบบ
โอ้
ขับไล่ภูตผีอ่ะผมเปิดแบบดังเลย
อืม
ช่วงเปิดตอนแรกอ่ะก็ยังคงเป็นเสียงร้องไห้ แต่พอเปิดได้สักพักหนึ่งจากเสียงร้องไห้ครับที่เหมือนขอร้องให้เราช่วยเนี่ย
เออๆ
กลายเป็นแบบมึงจะช่วยกูหรือไม่ช่วยกูขอร้องมึงแล้วทำไมมึงไม่ช่วยกู
โอ๊ยโอ้โฮ โอ๊ยช่วยตัวเองก่อนเถอะ
คืออารมณ์ตอนนั้นแบบ
<chuckles>
เอาไงดีวะไฟก็ยังไม่ติด
ครับ
เสียงก็ยังคงดังอยู่แบบนั้นเรื่อยๆครับแล้วเหมือนเสียงคนที่แบบเอาเล็บอะมาขูดประตูที่มันดังคืดคืดคืด
เออ
มันยังคงดังอยู่แบบนั้นนะครับ
เออๆครับ
จนสักประมาณ 3 ทุ่มนิดๆไฟมา
อืม
ผมเปิดเสียงทุกอย่างกลบเลยเปิดบทสวดใส่เครื่องเสียง แต่เสียงนั้นนะครับมันยังคงดังแบบจนกลบเสียงที่เปิดผม ดังกว่าเสียงที่ผมเปิดใส่ลำโพงอีกอะ
อืม
คือแบบผมคิดในใจมันไม่ไปแน่
ครับ
ก็เลยพูดไปว่าเออกูเห็นมึงแต่กูช่วยมึงไม่ได้กูไม่ใช่หมอผี
<chuckles> เออใช่เป็นช่าง
มึงไปรอญาติมึงที่เดิมนู่น
<chuckles> ครับ
ตายไปก็อยู่ส่วนตายกูช่วยมึงไม่ได้หรอกผมก็พูดไปแบบนี้
เออ
เออแบบกูช่วยมึงได้อย่างเดียวคือทำบุญให้มึงแค่นั้นแหละ
เออ
เออผมพูดจบเสียงร้องไห้เสียงความช่วยเหลือมันก็ยัง ดังอยู่อย่างนั้นนะครับคือแบบผมเอาไงดีวะ
ครับ
หรือเป็นแบบนี้นอนไม่น่าจะได้แต่ถ้าจะหนีไปนอนบ้านไอ้โจ
โอ้โฮ
คือแบบเปิดประตูห้องออกไปแล้วมันยืนอยู่หน้าประตูห้องผมจะทำยังไงวะ
อืม
หรือถ้าระหว่างขี่รถไปแล้วมันตามไปมันจะเป็นยังไงวะคือแบบผมคิดแบบอะไรเตลิดไปหมดอะครับ
ครับ
ตอนนั้นสิ่งเดียวที่ผมทำได้คือแบบ ลุกขึ้นไปตรงหลังตู้เสื้อผ้าผมอะที่ผมเอาพระเอาอะไรวางไว้อะครับพวก พระพวกท้าวเวสอะไรครับ
อืม
ผมค่อยๆเอามาเรียงรอบที่นอนเลยตอนนั้นผมไม่รู้คิดอะไรนะเอามาเรียงรอบที่นอนเลย
ครับ
คือรู้อย่างเดียวคือเรียงไว้แล้วมันอุ่นใจ
เออ
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่า จะทำอะไรต่อทำได้แค่ข่มตาเอาหมอนอุดหูแล้วก็นึกในใจบอก กลับไปเถอะเดี๋ยวทำบุญให้ แล้วไม่รู้ว่าผมอะหลับไปตอนไหน ตื่นเช้ามาเนี่ยคือผมอะจะต้องเอารถไปคืนโจใช่ไหมครับ
อืมครับ
มันจะต้องขับผ่านทางเดิมช่วงระหว่างทางที่ขับผ่านเนี่ย ตรงจุดเกิดเหตุอะมันก็จะมีทางด้านญาติๆของเขาอะครับที่เหมือนมาทำพิธีเชิญวิญญาณกันอยู่
อืมครับ
ซึ่งตอนจุดนั้นอะมันก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งตรงที่มีพระนอนอยู่ริมถนนพอดี
เออๆ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปทำบุญเลยแล้วก็อุทิศส่วนบุญโดยที่พูดว่า ขออุทิศส่วนบุญเนี้ยให้กับวิญญาณที่ตายตรงเนี้ยที่เขากำลังเชิญวิญญาณอยู่ตรงเนี้ยเพราะผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
อืม ครับ เออ
ส่วนไอ้เหตุที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากไอ้จุดที่มันเป็นถนนหลวงอะที่มันเป็นช่วงทางลงพอดีอะครับ
อืมครับ
มอเตอร์ไซค์คันนี้มันย้อนศรมาเพื่อจะเข้าอีกซอยหนึ่ง
อืม
เหมือนแบบเลิกงานจากโรงงานมาครับแล้วก็ย้อนศรมาเพื่อที่จะเข้าซอย
ครับ
ส่วนปิกอัพอะมันเขาวิ่งมาชนแบบน่าจะไม่เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนเลนมาแหละก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น
อืมครับ
แต่ตั้งแต่ที่ผมไปทำบุญอะไม่รู้ว่าเพราะว่าผมไปทำบุญให้เขาหรือว่าทางญาติเขามาเชิญวิญญาณ ก็ไม่ได้เจอวิญญาณดวงนี้อีกเลยจนทุกวันนี้ผมก็ยังใช้เส้นทางนี้ครับในการขับรถอยู่
อืม ครับ
แต่เวลาผ่านจุดนี้ใช่ไหมมันก็จะเสียวแวบอยู่ตลอดอยู่เหมือนเดิม
เออเออ
คือเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเองครับ
โอ้โหเฮ้ย
มันก็ประมาณนี้ครับพี่เป้
โอ้มันไม่คือมันไม่ประมาณนี้คืออันนี้คือ วันเดียวคืนเดียวที่เจอสองเหตุการณ์เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเฮ้ยคุณตองเดี๋ยวก่อนนะที่ ตอนก่อนอื่นเลยพี่ถามก่อนเลยคุณตองเป็นคนที่มีสัมผัสเห็นอะไรพวกนี้อยู่แล้วถูกต้องใช่ไหม เออ
มันเกิดจากความปากพร่อยของเราเราเลยเห็นครับพี่เป้
อ๋อคือจุดเริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อหลังจากนั้นคือเปิดตาที่สามให้เราเห็นแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ <chuckles> คือ เฮ้ย คือผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงนะแต่ผมเชื่อเพราะว่าจากฟังที่คุณตองเล่ามาเหมือนเหตุการณ์เพิ่งจะผ่านมาไม่นานเลยอย่างที่คุณตองบอกเลยอะ
ใช่ครับเมื่อ2
เออ
วันเนี่ยครับ
ก่อนอื่นเลยย้อนกลับไปที่บ้านหลังนั้นก่อนบ้านโจก่อนเพื่อนก่อนเออ
ครับ
ทุกคนรู้หมดว่าป้าคนเนี้ย แกตาย แม้กระทั่งโจเองยังไปงานศพมาแต่เราไม่รู้ไงเออเราไม่รู้คำถามคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนที่เราไปช่วยป้าแกเนี่ย โอ้โหแบบทำซ่อมน้ำป่าแกก็ตามไปทุกจุด พอเรารู้แล้วว่าป้าแกตายไปแล้ว โอ้โหขนลุกเลยป่ะ
โอ้โหผมขนลุกสู้แบบทั้งตัว
เนาะ โอ
ผมขนลุกตั้งแต่เขาหัน
้
ไอ้รูปที่เป็นรูปตั้งงานศพมาให้แล้วครับ
เออเพราะว่า
คือแบบตัวชาทั้งตัวครับพี่เป้
แกอยู่กับเราตลอดไงแกเหมือนกับ
ใช่ใช่ครับ
มาดูไอ้หนุ่มมึงทำอะไรวะแล้วเราก็ขึ้นไปชั้นสองด้วยอ่ะ โอ้โหไปอยู่ในบ้านเขาไปอยู่กับผีอ่ะ
ใช่ แต่ช่วงจังหวะที่ป้าเขาเปิดประตูจากชั้นสองมาผมยังจำได้ติดตาเลยคือผมมายืนอยู่ตรงชานพักป้าเขาโผล่หน้าออกมาเหมือนแบบโผล่มาแค่หัวครับแล้วก็หันมายิ้มให้เรา
แล้ว เออเออ อืมอืมอืม แล้วคำถามเลยคือว่าบ้านหลังเนี้ยโอเคไม่มีใครอยู่แล้วคนที่อยู่คือผีนั่นก็แปลว่าบ้านนี้ต้องถูกล็อกแล้วเราเข้าไปได้ยังไงก่อน
ใช่ ใช่ครับ ใช่น้องผู้หญิงเขาถึงมาถามว่าพี่เข้าไปในบ้านได้ยังไง
เออ
นั่นแหละครับ
ก็คือเท่ากับว่าป้ามาเปิดให้
ใช่
โอ้ย คิดไปอีกคิดไปอีกรูปแบบหนึ่งสมมุติว่าวันนั้นไม่ใช่เรา ตองอยู่ปกติ
ครับ
ตองนี่เขาคือเออโจขออภัย
โตใช่ไหมครับ
เออโจคือเขาก็รู้อยู่ป้าแกจะมาขอความช่วยเหลือไปทำน้ำทำอะไรอยู่นี่ปะอยู่บ่อยครั้ง แต่ทีเนี้ยโจเนี่ยเขารู้แล้วว่าป้าแกเสียไปแล้วถ้าวันนั้นเราไม่อยู่แล้วโจอยู่แล้วป้าแกเดินมาตามโจ
ใช่
โจ ไป
ผมก็ไม่รู้ว่าโจเขาจะเห็นป้าด้วยหรือเปล่าอันนี้แหละ
เอออันเนี้ยเนอะ เออเพราะว่าป้าแกมาตามโจนะนึกออกปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ เนี่ยแหละก็ถึงบอกว่าถ้าโจรู้ว่าป้าแกตายแล้วถ้าป้าแกมาตามอีกโอ้ยโจเอ้ย เออ
นั่นแหละ
โอ้ยแล้วก็
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนอีก
น้องเขานะน้องคนนั้นที่เป็นลูกสาวนะที่พอเริ่มรู้แล้วว่าเราเนี่ย
ครับ
เห็นน่าจะเป็นคุณแม่เขาแล้ว กรอบรูปอันนั้นนะโหเนาะ
ครับ
เป็นกรอบรูปแม่ที่แตกลงไปแล้วหันมาคือโอ้เข้าใจถึงจังหวะนั้นเลยนะครับกลายเป็นจาก
ใช่ เพราะว่าตอนแรกอะที่น้องเขาเหมือนกลัวๆผมอะเหมือนแบบกลัวแล้วไปหลบอยู่หลังโจอะครับพอแต่พอช่วงที่แบบเดินไปกวาด
เออเออ
เศษที่มันแตกตอนที่หนีผมออกมาข้างนอกอะ
อ๋อเขาคงรู้แหละ
น้องเขาแบบหน้าแบบเศร้าๆจนเตือนมาก
เออเขาคงรู้แล้วแหละเริ่มรู้แล้วแหละ เออทีนี้ มาต่อยังไม่จบอีกโอ้คืนเดียวนะเนี่ยยังไม่จบ
ใช่
ขับมาเจอเหตุ มีรถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะครับไปอยู่ตรงนั้นเราด้วยความหวังดีเราเคยเป็นอาสาด้วยแล้วก็พอจะรู้เรื่องรถยนต์ด้วยอาจจะช่วยอะไรกับเจ้าหน้าที่เขาได้บ้าง
ใช่ครับ
ปรากฏว่ายังไม่ทันช่วยเลยขาตั้งวางปั๊บเจอ
ใช่ครับ
คนที่นอนอยู่ แต่คนที่ยืนข้างๆนั่นคือคนที่นอนอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
แต่คือผีจะคือวิญญาณของเขาที่สำคัญเลยที่ผมเคยพูดอยู่แล้วเคยพูดอยู่เสมอว่า บางครั้งอ่ะ ไม่มีใครเห็นแล้วเลยวิญญาณดวงนี้เขาอาจจะ คือเหมือนกับเขารู้ตัวแล้วเขาตายแล้วแต่เขายังไม่อยากตายเขาห่วงลูกห่วงเมียอยู่เขายังอยากจะกลับไปที่บ้านแต่ไม่มีใครเห็นเขาเลยไม่มีใครพาเขาเลยแต่เรานี่แหละ
ใน
แต่มันมีคนคนหนึ่งที่มาเห็นเขาต้องตามแน่ นั่นก็คือเรา
ในมุมผมอะครับพี่
ถูกต้อง
ในมุมผมอะพี่เป้ผมมองว่าเขาอะยังไม่ยอมรับการตายของตัวเองเหมือนเขารู้สึกว่าอ่ะเหมือนวิญญาณเขาหลุดออกมาแล้วเขาพยายามจะเข้าร่างแต่เขาทำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ เออก็เหมือน
ในมุมมองผมนะ
เออก็ใช่ไงหมายถึงว่าเขาอาจจะร้องขอให้คนอื่นหลายคนแล้วแต่ว่าไม่มีใครเห็นเราเขาเลยไงแต่มีเราเนี่ยแหละเขาเห็นเราเห็นว่าเขายืนอยู่ไงเขาก็เลยตามเราไปถึงบ้านช่วยกูหน่อยช่วยเขาหน่อย
ใช่ใช่ครับ
เออ
นั่นแหละครับ
จนเริ่มโมโหอ่ะ โอ้ยคุณตองเอ้ย
ขนาดขนาดผมหน้าประตูห้องผมมียันท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม
<laughs> ผมยังแบบโอ้ อะไรครับเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย <laughs> เฮ้ยวันเดียวเนี่ยเจอสองเหตุการณ์เลยแล้วหลังจากนั้น
ใช่
เราได้เอารถมอเตอร์ไซค์ไปคืนบ้าน โจ
ใช่ครับคือเช้าวันต่อมาก็เอามอไซค์ไปคืนบ้านโจครับเพื่อเอารถตัวเองมาปะยาง
เออ อืม เออเราได้เจอป้าแกอีกไหมได้พูดคุยอะไรอีกไหม ไม่มีนะ
ไม่ไม่ครับไม่ได้พูดคุยเพราะว่าวันนั้นวันที่ผมเอาเข้าไปอะครับโจไม่ได้อยู่บ้านผมเอาเข้าไปจอดแล้วก็เอารถออกมา
ครับ อืม เออโอ้โหเฮ้ย ได้ครับนี่คือเหตุการณ์สดๆมาๆเลยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
โอ้โหคุณตองคุณไปเจออะไรมาวะเนี่ย โอ้ยอ้าว เฮ้ย ก่อนที่จะวางสายก่อนที่จบเรื่องนี้มีอะไรฝากไหมคุณตอง
ของผมไม่ได้มีเพจไม่ได้มีหลานอะไรครับพี่เป้ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีนะ เฮ้ยแต่คุณตอง เล่าแบบ ธรรมชาติมากเลยนะเออ
ขอบคุณครับ
<chuckles> เออผมฟังแล้วเฮ้ยตอนแรกคิดจะจบแค่ป้าแค่ป้าเนี่ยก็เสียวหลังแล้วนะ เออนะครับแต่เจอคนนี้อันนี้โหดกว่าตามมาถึงบ้านเลยนะครับ
นี่แหละผมถึงเอามาเป็นชื่อเรื่องเอาคนหลังนี่แหละมาเป็นชื่อเรื่องดีกว่า
อืม เออเขามาแบบที่จริงแล้วเขาไม่ได้มาหลอกเราละแต่ว่าสภาพเขามาแบบสภาพแบบนั้นเลยมันก็เลยดูน่ากลัวไง
ใช่ใช่ครับ
เออนะครับอ้าวขอบคุณมากนะคุณตองนะวันนี้ที่มาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังนะสนุกมาก
ได้ครับพี่เป้ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็ยังไงก็แวะ นะมาเล่าให้พวกเราฟังอีกนะ
ได้เลยครับพี่เป้ได้ครับ
โอเค แล้วก็ก่อนวางสายไปดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณตอง
ครับผมครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เป้ ครับสวัสดีครับ